สวัสดีครับ ผมlordsocz นะครับ วันพบกันอีกแล้วนะฮะ คราวนี้จะมา เป็นหน่วยกล้าตายให้กับ e-pack ใหม่ที่มันเพิ่งใส่เข้ามาเนี่ยนะครับ ชื่อว่ากล่อง Orange Pack นะครับ ซึ่งปกติผมไม่ค่อยจะเปิดแพ็คเล็กๆอะไรพวกนี้หรอกนะฮะ แต่ ลองดูฮะ ถือว่า เอาแคปซูลเลเวลกับคูปอง มาเล่นๆแล้วกัน จริงอย่าไปหวังมันมากฮะกล่องอย่างนี้นะ หมื่นสามพันแคสนะเปิดสองกล่องพอนะ แต่อย่าเปิดกล่องเดียวสามสองกล่องพอกัน ดูจะได้อะไร ก็ ส่วนลดค่าในหน้านักเตะปีโอเคอยากได้อันนี้แหละ <laughs> ก็การ์ดที่เราจะได้มานะครับก็มีปีศูนย์หกเป็นห้าสิบนะครับ ศูนย์แปด สิบสี่ แล้วก็สิบยูนะครับ ก็เป็นห้าสิบนี่ผมบอกได้เลยว่า ต้องทำบุญเยอะๆนะฮะ โอกาสได้ตัวดีๆนั้น ริบหรี่จริงๆนะ เอาละครับ ศพแรกของเรา มาแล้วโอบาเมยองบวกสามนะครับ ใบแรกก็มาแล้วสามล้านเอง ปลาบวกสี่สามสิบสี่ล้านก็โอนะ ได้สามสิบกว่าล้านอยู่ เอาฮะนี่ไขแม็กแล้ว ขอตัวเป้งๆสักตัวหนึ่งเนี่ยถือว่าคุ้มแล้วนะถ้าได้นะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ <laughs> ไม่ได้ก็เจ๊งนะ อ่าเตเล่บวกสี่นะครับ บวกเยอะอยู่นะ อ่า ออกบวกเยอะแต่ปีแบบแต่ละตัวเนี่ยไม่ดีเลย ดูก่อนแล้วกัน ให้ถึงบวกหกเลยครับสูงสุดบวกหกนะ อ่ะ ต่อให้เปิดบวกห้าถ้าได้ตัวไม่ดีก็เท่าเดิมนะ สองหมื่นหกพันแคสใช่ไหมที่เปิดไป ต้องได้กี่บาทวะ สมอลลิง ล้านวะเนี่ย เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ แพ็คละสามสิบล้าน เดี๋ยวค่อยไปรวมราคาอีกทีนะ เอาไฮไลท์ก่อนนะฮะ ศูนย์แปดแดง ตัวดีๆสักตัวถือว่าเพชรห้าสิบอ่ะ เหลืออยู่ที่สิบกว่าล้าน โอ้ โอ้ยเดี๋ยวไปรวมราคากันนะ ไม่ได้ลุ้นจริงเลยไว้กล่องถูกๆ ห้าสิบ หกสิบ เก้าสิบ ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ สรุปได้มาร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบล้านนะครับ ประมาณร้อยยี่สิบล้านกับการ์ดส่วนลดกับอืม ร้อยยี่สิบล้านเหรอวะ เติมไปเท่าไหร่สองร้อย สองร้อยสาม สองร้อยหกสิบใช่ไหมสิบสาม หมื่นสาม ร้อยสามสิบบาทสองกล่องก็สองร้อยหกสิบ ได้มา ก็เกือบมูลค่าของอันนี้เลยนี่หว่า อืม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเกือบตกตกเกือบเอ็มละบาทยังไม่หักภาษีนะ แล้วก็ได้คูปองนะครับผมว่า ก็ ก็เข้าท่าอยู่นะครับแต่ถ้ามันเหมาะสำหรับคนงบน้อยนะครับคือถ้าถ้ามีงบเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เปิด ไอ้นี้เนี่ยครับเปิดไปจนถึงตำนานเวอร์ไอไทยรีเจนเนี่ย จะคุ้มที่สุดนะครับ นะเนี่ยเนี่ยจะคุ้มกว่าถ้าถ้ามีเงินนะครับก็คือพันสองเนี่ยเปิดตัวนี้ แต่ถ้าถ้างบมันน้อยนะก็ ก็เปิดอันนี้แหละนะครับ นะวัดดวงเอานะครับโอเคคลิปนี้ก็จบนะครับ ก็ถูกใจอะไรยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ